อีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจในปีนี้ลงแข่งรายการเดียวกันก็คือยูโรป้าก็คือทีมเอเวอร์ตันครับปีนี้เอเวอร์ตันบอกว่าเปลี่ยนเยอะครับปล่อยเพื่อนออกไปเกือบยี่สิบคนแล้วก็ทุ่ม สามพัน กว่าล้านบาทดึงเข้ามาใหม่อีกเก้าคนหนึ่งในเก้าที่น่าสนใจคือเวนรูนี่ครับเวนรูนี่แจ้งเกิดกับเอเวอร์ตันแล้วก็ย้ายไปอยู่แมนยูสร้างตำนานเป็นนักเตะที่ยิงให้แมนยูเยอะที่สุดแต่อายุเยอะแล้วก็ย้ายกลับมาเอเวอร์ตันดูสิครับว่าความจี๊ดของพี่เวนจะยังคงคมแค่ไหน นี่ครับเวนรูนี่กลับมาเล่นให้กับเอเวอร์ตันแล้วนะครับเจอกับทีมอันดับที่สิบนะครับจากสโลวาเกียครับ ดูช็อตนี้อาจจะเข้าใจครับว่าทำไมแมนยูถึงขายนะ <laughs> พี่เวนครับ โอ้ พี่รูนี่เอาหน่อยนะฮะอ่ะรูนี่ยิงไม่เข้าและเกือบเสียประตูด้วยนะครับแต่คานเซฟชีวิตของเจ้าบ้านครับจบครึ่งแรกศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเอเวอร์ตันก็คงจะคิดว่าไปเอาพี่เวนกลับมายิงไม่ได้นี่คือคิดดูแล้วกันคุณผู้ชมฮะกองหน้ายิงไม่ได้สุดท้าย ทีมบอกทนไม่ไหวแล้วกองหน้าพี่เวนคุณไม่ยิงผมยิงเองฮะนี่คือทางด้านเลตันเบสนี่คือกองหลังคุณผู้ชม กองหลังยิงยิ่งกว่ารูนี่ซะอีกนะครับยิงแบบเน้นๆคุณผู้ชมลูกนี้สวยสดงดงาม ใครใส่เสื้อเบอร์นี้เล่นดีทุกคนฮะใส่เบอร์สามเนี่ยนะฮะซัดเข้าไปนะครับเอเวอร์ตันชนะ หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่สองจะต้องไปแข่งกันนะครับที่สโลวาเกียครับก็เอเวอร์ตันขอแค่บุกไปแล้วก็ไปยันเสมอก็จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเอเวอร์ตันกับมิลานลงแข่งในรายการเดียวกันนะฮะ